ขออนุญาตถ่ายคลิปน้องสาวเดียกับน้องสาว สาวจัน
โดย
อ้ายยังวะไอ้
นะ
ตู้บ่ได้เลยแล้วลืม
ไอตูนะฮะตามภาษาบาวลาว
ไป ว่าน้องกิน ที่จริงอ่ะน้องกินบ่ได้มา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
55 บาท
ของไผเนี่ย
อันนี้ของน้องจันบ่น้องจันสั่งอิหยังไปเอ้า
ของเรา
ต้องเบาหน่อยดิ
แม่
น้องจันตัวสั่งอิหยังก่อนน้องล่ะ
สุกี้น้ำทะเล <laughs> ด้วย
สุกี้น้ำทะเล
แม่นสุกี้น้ำทะเล ฮะด้วยว่าเขาเอาน้ำทะเลมาเฮ็ดบ่
อ๋อ อันมันเบาน้อย
ฮะ
เพิ่นว่าจังไดก่อนนะ
เขาเอาน้ำทะเลมาเฮ็ดเหรอ
เออแม่น เอาน้ำทะเลมาเฮ็ด
สุกี้ทะเล
เด้
ก็ต้องเอาน้ำทะเลมาเฮ็ด
กี้น้ำทะเล สุกี้น้ำทะเล
บ่แม่นจังซั่นน้องบ่แม่นจังซั่น
แม่นเนาะ
ก็หมายความว่าเป็น อาหารเมนูแบบทะเลน่ะนะสัตว์ทะเลน่ะนะหมึกกุ้งจังซี้นะน้อง
นี่
โอ้เขาเขียนว่าน้ำทะเลเนาะ
เขาใส่น้ำเด้
คิดว่าจังซั่น
นี่แบบ
เขาว่าน้ำทะเลเราก็คิดว่าเอาน้ำทะเลมาเฮ็ดเนาะ
เป็นจังได๋ความรู้สึกของจัน
จันก็ สั่นอยู่เนาะ
เป็นจังได๋คือสั่น
มาอยู่หานดูๆแบบนี้เนาะอาจารย์บ่ได้กินข้าวอยู่หานดูแบบนี้จักเทื่อ
พากินอิหยัง เอื้อยพากินอิหยัง
ค่ะ แกพากินต้มมี
ต้มหมี่
ต้มมาม่า
ขายกีฬาแล้วว่ะ
มาม่าอะไรก็
แล้วก็อิหยังอีก
อันนี้ก็รอเมนูซะก่อนเนาะ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราแซ่บบ่ได้เผ็ด
เผ็ด ผัดกะเพราอยู่ข้างทางเผ็ดเนาะบ่พี่เนาะเพราะว่าแต่เฮาก็สั่งเขาปกติเนาะ
เฮาสั่งเผ็ดสั่งเผ็ดเหมือนคิดว่ามันสิเผ็ดบ่แรงเพราะว่าอาหารไทยบ่ค่อยได้กินปานใดเนาะ
แม่น อาหารไทย
นี่ลองชิมอาหารได้
แต่ว่าน้องจันกินอาหารไทยบางอย่างคือเป็นก๋วยเตี๋ยวหยังน้องจันคิดว่ามันสิเป็นมีแบบบ้านสิกินเป็นข้าวเปียกแบบบ้านเฮาแต่ว่าบ่แม่นเนาะน้องจัน
ต้องบอกก่อนเด้อว่าน้องจันหั้นใช้เงินเป็นตั้งแต่แบงก์20 บาท
เหรียญน้องจันใส่บ่เป็นเด้อน้องจันมีเหรียญหลายอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเหรียญเท่าใดน้องจันก็เอาให้เดีย
กับแบงก์ร้อย เหรียญนี่ใช้บ่เป็น
เอาอยู่บ้านเขาใส่เงินไทยบ่
ก็ใช้แต่
ใส่แต่ใบพันบาทกับใบร้อย
แบงก์พัน ร้อย
ใบ20 บาทเขาเจ้ายังบ่อยากรับ
อ๋อ เอาแล้วเงินกีบบ้านเฮามาใส่อยู่ไทยได้บ่
บ่
โอ้ยบ่ได้ลองเอาซื้อของ ลองเอาก่อนเขาจะเอาบ่เงินเอาก่อน นี่อยู่ในส่ง
เขาเจ้าบ่เอา
เขาเจ้ารับบ่เงินไทย
เออเงินไทย
เออเงินลาวเงินลาว
เงินลาวจริงๆเนี่ยเพิ่นก็ยังบ่ทันรับบ่ทันรับต้องไปแลกธนาคารซะก่อน
โอ้ โอ้ในธนาคารเอาบ่
แม่นแลกธนาคารแล้วจึงค่อย
ธนาคารอยู่นี่เฮาเข้ารับได้เงินดาว
รับแลก
แต่ว่าเรตมันจะต่ำ
มันก็จะตามเรตราคาของเงินเราก็เอาเงินสมมุติว่าเราเอาเงินลาวไปซื้อเงินไทยก็จะต้องมูลค่าหลายก่อน
ซิมเบิ่งว่าเป็นน้ำทะเลบ่
นี่ น้องเราคิดว่าสุกี้ทะเลเพิ่นเอาน้ำทะเลมาเฮ็ด เอาเบิ่ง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 สาวจันเพิ่นกินก่อนนะ
อืมแสบแห้งสิบอก แสบแห้งคน
โอ้
อุ้ยน้องจันบ่ได้กินของแสบจังซี่เนาะ
ย
อันนี้กับทะเล
เป็นนาเอ็นดูเนาะ
ขอบใจอ่ะ
ราดหน้า
เฮ้ยอันนี้เป็นหยังตัวนี้
ราดหน้ามีกรอบ ทะเลเลย
ราดหน้ามีกว่ามาเบิ่งว่าสา
มาอยู่ไทยก็ยัง
วเดีย
มันเคยกินจ้าเสียได้แบบนั้น
เอาลองเบิ่งน้องลองเบิ่ง
โอ้ ของใจเนาะ
เข้าใจยัง
อย่าง มันมีน้ำอีกที่
เอาในเด้อลวกปากด้วยเด้อันนี้เป็นมีกรอบด้วยน้อง
บ่
บ่แม่นมีดิบเด้
บ่
อืม
มีเขาถอดแล้ว
คือแข็งแท้
ฮะ
มีเขาถอดแล้ว
โอ
ต้องให้มันละลายเข้ากับน้ำ
้ อ้าวน้องสร้างแบบนี้สิบ่
แม่นมีกรอบมีกรอบราดหน้า
โอ้ยน้องเสียใจดิ คือสิบ่จักกินเลย
เอาลองมึงดูเนี่ย
มันคือสิแข็งอยู่
เอา
แซ่บเด้
ไปได้รสชาติคำแรก
เป็นมันๆแล้วก็แซ่บอย่าอวดเนาะพ่อพี่น้อง
มัน โอ้ย ตกลงมาแซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บ
เอาน้องจัน
กินเบิดนี่คือสิอวด
แซ่บของน้องจันนี่แซ่บแต่เดี๋ยวต้องมักแบบนี้น้องจันรู้
อันนี้เป็นมีกรอบ
แม่น
เบิ่ง
แซ่บบ่
นะ
แซ่บ
ใส่น้ำจิ้มที่สุกี้จะได้ใส่
ใส่ เอาใส่เลย
เจ้าลองกิน
ใส่เลยเด้อ
ฮะ
น้ำจิ้มก็เทใส่เลยเด้อ
มันสมบ่
ต้องใส่ดิ
สมบ่
ต้องใส่
ไม่ใช่ไป เออเออนั่นแห่ละ
นี ใส่น้ำจิ้ม
ใส่ร้ายมันสม
ผสมแบบ
บ่สมนางบ่สม
เป็นน้ำจิ้มเขาปรุงเอง้
เป็นนำจิ้มที่
เขาเฮ็ดเอง
แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่ามันต้องขาดบ่ได้เด้
แต่ว่าน้องจันกินบ่ใส่หนึ่งก็แซ่บคือแห้งเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บลองใส่
เอาข้าวเหนียวบ่จักกล่องบ่ เอาข้าวเหนียวบ่น้อง
เอามาจ้ะ
บ่เอาก็ได้
บ่ก็ได้เอาปกติแล้วกินกับข้าวเหนียวบ่แม่นบ่
แม่นบ่เคยกินนี่กับข้าวเหนียว
บ่ติ
โอ้น้องจันบ่เคยกินกับข้าวเหนียว
ต้องลอง ต้องลองกินกับข้าวเหนียว บ่แซ่บบ่ก็กินคำน้อยแท้
แซ่บ
คือสิบ่จักสิ
ต้องให้น้องจันกินคำใหญ่ๆโซ่
แม่นอยากเห็นน้องกินคำใหญ่ๆอายผู้บ่าวติ
พี่นางผู้บ่าวบ่เห็นบ่ที่สอง
ผู้บ่าวลาวเพิ่นบ่อายดอก
บอกว่าผู้บ่าวเราเลี้ยวหาทางอื่น
อันนี้ม่วนผู้บ่าวเด้
เดี๋ยวหาผู้บ่าวฝั่งไทยวะ
เอ้ผู้บ่าวฝั่งไทยคือบ่ support น้องเดียกับน้องจันเนาะบ่สมกับน้องจันกับน้องเดีย
เป็นหยังเนาะเพราะว่าเฮา
คิดฮอด
support ตัวเองก็ได้
เอ้ย ผู้บ่าวลาวสิ support เด้ถ้าผู้บ่าวไทยบ่ support
แซ่บแล้วเลยเดียว
สิบ่ สุดยอดเลย
แซ่บบ่
สุดยอดความมัน คือสิอ้วน
กินไม่เถอะ
เพราะว่าคนไทยเขาบอกว่าให้ขึ้นอีก5 โลพอดี
อื
พอดีงาม
ม
เพราะตรงอยู่หอย5 โลจังเมื่อ
พอดีได้ย่างเมื่อน้องบ่พี่ดอก
เอาเบิ่งน้องเดียน้องจันกิน จัดไป
แซ่บแห้ง
พอแล้วอิ่มแล้ว
กินด้วยเนี่ย
มันคือสิบ่อิ่มล่ะบ่แซ่บติ
ลองซิมดิ
กินข้าวมา
เดี๋ยวลองซิม
เออแซ่บ
ก็
อุ้ยน้องจันดูแล้วน้องจันจะให้เฮาเป็นฟิวแฟน
ไอ อ๋อฟิลแฟร์
โอ้ยโอ้ยเอ้ย
เอ้าน้องอุตส่าห์ป้อนเนาะ
โอ้ยโอ้ย
น้องอุตส่าห์ป้อนเนาะ
เกิน บ่เคยจะจัก
แซ่บเป็นบ่
โอ้ยแซ่บเลย
น้องเดียไปน้องจันน้องจันก่อนเนาะเอิ้นชื่อกับผิดเด้
โดย จัน
วินาทีแรกที่น้องไปสั่งนะ สุกี้ทะเลน้องคิดว่ามันจะเป็นแบบใด
น้องคิดว่าจะเป็น
เอาอ้าย
แบบ เอานั้นอยู่ลาวแบบคือเขาเอิ้นหยังวะ เสสวนอยู่ลาว
สีสวน
แม่น คิดว่าเป็นแบบเสสวนอยู่ลาวที่ว่ามัน
น้องเดียเรามักว่าเราคือยังไงว่าเราอิ่มแล้ว
อิ่มกินได้แล้วพอสุดแต่พออ่ะ
อ๋อกินแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่ามานี่บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวจักเทื่อ
วันนี้ วันนี้อ้ายใจน้องไปสั่งข้าวมันไก่ให้อ้ายเด้
อืม
สั่งเป็นบ่ ข้าวมันไก่ น้องจันไปสั่งให้อ้ายหน่อยนะข้าวมันไก่
น้อง น้องบอกว่าซื้อข้าวมันไก่แน่ว่าซั่น
ข้าวมันไก่
ซื้อข้าวมันไก่แน่ว่าซั่น
ไปสั่งให้อ้ายเนี่ยข้าวมันไก่ อันเด้อข้าวมันไก่เอาไก่ต้มเด้อน้องเด้อ
ซื้อไก่ต้ม
แหมให้น้องจันไปสั่งข้าวมันไก่
แต่เขาบอกว่าเอื่อยเขาว่าเขาบ่ตอบเขาคันเขาบอกว่าพี่คะเขาตอบเนาะ
อ๋อน้องสั่งวางนะก่อนนะ
เขามันไก่แล้ว
ข้าวมันไก่
ก็ว่าค่าแล้วก็ว่า
บางหาดก็บางหาดก็
ตอน
บ่แม่นคนไทย
เนาะเขาเจ้าคันคนไทยเขาเจ้าบ่รู้เรื่องเพราะว่าเคยเว้ากับคนเขามาทำความสะอาดเนาะ
แม่
ลองเว้าลาวนำเขาเขาว่าแกงหัว บ่รู้เรื่องเขาว่า
อ๋อ
ไม่เข้าใจเขาบอก
อย่าไปเอาข้าวมัน ไอ้ก็แปลกใจนะตอนที่น้องบอกว่าไปสั่งสุกี้ทะเล
บ่ทันได้บ่
เพิ่นสิเอาน้ำทะเลมาเฮ็ดสู่กินไอ้ก็แบบเฮ้ยฟังแล้ว น้องคิดอีหลีหรือน้องเว้าขึ้นมาเล่นๆ
คืออดีตนะวันน้ำทะเลมันมีน้ำทะเลนะ น้องจันคิดว่าน้ำทะเลกินได้บ่
น้ำทะเลกินได้น้อง แต่สิเข้มเด้ น้องเลยเคยไปหลินทะเลหรือยัง
ย่างน้องจันย่าง
ยังแม่นบ่
ก็ให้ไปอยู่ FC ว่าอยากให้ไป
FC ยังไงไป
แต่ว่าบ่จักทางไป
อาสิพาไปเด้อ
ไปมื้อใดอีกมื้อนี้นี่
วันอาทิตย์
บ่แล้วว่ามื้อนี้วันอาทิตย์บ่ได้นะ ต้องได้ย้ายได้วันอาทิตย์
อ๋อ
ไม่คือพวกเขา
ไม่บอกเขาเอาเดี๋ยวเด้อวันที่นี้ เพราะอาสิว่างวันอาทิตย์เด้
เอามื้อนี้อายคือว่า
ติดอิหยังวะติดเคสบ่วะ
ไปนำติดเคส
อิ่มแล้วบ่น้องเดียคือบ่เป็นได้อาหารบ่แซ่บบ่น้อง
ก็แซ่บอยู่แต่ว่าเราอิ่มก่อนเนาะเพราะว่ากินมาแล้ว
กินมาแล้ว
แม่น
ไม่บ่เข้าหรือเป็นนำลำโพงบ่
บ่จักมันเท่จะได้ ก็น่าจะเปลี่ยนโอ๊ยของเท่แล้วไผสิกล้าเปลี่ยน
เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่
ลำโพงบ่จัก ลำโพงเป็นจั่งซี้บ่
ฮะ
ลำโพงเครื่องนี้เป็นจั่งซี้บ่
ล่างแบบนี้แหละ
บ่
แม่
แต่ว่าดังแบบนี้เนาะ
เป็นน้ำลำโพง
แต่หลายอยู่ติ
บ่สงสัยแล้วว่าไมค์เข้าบ่เข้า
อ๋อน่าจะเขา
ไมค์คือว่าเข้าอยู่นะ
แม่นๆคือสิ บ่ทำไมบ่เขาดังบ่แรงปานใดบ่เนาะดังลำโพง
บ่ตัดนะปกติเป็นคนบ่ตัดคลิปเด้
บ่
ถ่ายเรียวลงเลย
ไผ
ตัดอยู่บ่นี่บ่ตัดละมั้ง
คือว่ายาวแท้
13 นาที
บ่คิดว่า 30อะดี
ลงเลย